ลูกสาวแม่แม่มาแล้วอ่ะนอนลงกันนอนลงดีๆโอ้ยย่านตาบ่ได้กินพี่น้อง นอนลงนอนลง นอนดีๆนอนเก็บเก็บ เฮ้ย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  เฮ้ย อ่ะนอนลงเก็บเก็บเร็วเร็วเร็ว โอ้แม่แม่ FC ไปไหนหมดคะนี่ นอนลงนอนลงนอนลง โอ้ย เป็นไปได้ไง สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เสียงหวานหลากหล่อเลยพี่น้อง วันนี้มาสายนะคะวันนี้ แม่ตายบอยู่ค่ะมันนี้ ดีดค่ะดีดดีดแต่เช้าเลย อ่ะนอนลงก่อนนอนลงก่อน นอนลงนอนลง นอนเก็บเก็บนอนลงเก็บเก็บ แน่ อ่ะนอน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  นอนลงเก็บเก็บก่อน <laughs> อยากแห้งค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ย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  นี่ก็เอากล้วยใส่ยาให้กินค่ะ แป๊บ จะหมดแล้ว กินเร็ว กลัวไก่มาแย่งค่ะนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูทั้ง12ท่านนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกัน <laughs> สวัสดีค่ะพี่เจียว สายเลยค่ะมื้อนี้ วันนี้พี่ปีใหม่เรามาแบบน้ำไม่อาบ สวัสดีค่ะพี่เดือน สวัสดีค่ะคุณนุจรี เมืองค่ะ แป๊บเดียวกล้วยสิหมดแล้ว <laughs> มาช้าอยู่ค่ะ โอ้ความกระตาแล้ว มามาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้ว วางมันหมดแล้ว เบิ่งผู้สาวสิคึกได้ค่ะบัดนี้ สวัสดีค่ะ คุณพริกไทย พริกขี้หนู วันนี้พ่อพาแม่ต่ายไปหาพ่อดอยอีกนะคะ วันที่2โจะโจะ ภาพชัดบ่ค่ะ แจ้งเราด้วยนะคะว่าภาพแตกหรือว่าภาพ มัวหรือเปล่านะคะ มื้อนี้ใส่สีชมพูค่ะบ่ทันได้ใส่แดงค่ะ จบ <laughs> ขอบคุณค่ะที่แจ้งค่ะ สายๆพุ่นล่ะค่ะ ปากแกงสีแดงสิได้พาน้องๆไป มอบแก้วให้กับโรงเรียนบ้านหัวนาคำนะคะ วันนี้อย่าลืมรอติดตามดูนะคะ โอ้พี่น้องได้ยินเสียงเพลงบ่น้อ เมื่อเช้านี้ไลฟ์สดตอนเช้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังมากเลย ไลฟ์แต่เช้าไม่ได้ค่ะ เสียงเพลงดัง โอ้ เดินจนว่าผายล่มแล้ว โอ้โอ้ แม่แม่เวียนหัวละเด้บัดนี้ จ้าขอบคุณค่ะพี่เดือนที่แจ้งเรานะคะ เมืองจะด่านอนเฝ้า ด่าบอกงง ปีใหม่เดินอะไรนักหนา เปิ่น เอายังลูกกันหมดแล้ว หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า เดินดูลายแม่แม่เวียนหัวได้นี่ สงสัยแม่แม่นี่จะเอา ยาดมยาหม่องมาไว้ข้างๆแล้วนี่ จ้า สิอาบน้ำอยู่ค่ะ วันนี้ก็จะได้อาบน้ำแต่งตัวไปขึ้นรถที่บ้านน้องดาวนะคะ เราจะไปเที่ยวบ้านเกิดแม่วอนกัน แค่ตาลาเองค่ะ <laughs> อยากไปแล้วค่ะนี่ แม่ต่ายก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยก็เลยเป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่ อาการเขา ถ้าแม่หายนี่ออกอาการเลยนะคะ เออ แม่ไปใส่นอ แม่ตายไปใส่นอ บ่เอาน้องปีไปเลย จ้าก็ ขอให้สมดังความปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณดวงกมล โอ้พี่บัวคือไปแต่เช้าแท้ พี่บัวอยู่บ้านน้องดาว โอ้ เดินโชว์หุ่นค่ะ ไปบ่ทันได้ค่ะนี่พ่อดอยมีตังเยอะจังให้แม่ต่ายไปหาอีกแล้วแมนค่ะ ถ้าเป็นช้างนี่จะไป ตัวเมียจะไปหาตัวผู้นะคะแล้วก็ตัวเมียก็จะเป็นฝ่าย เสียค่าตัวด้วยค่ะ เหมือนกับ คนประเทศอะไรนะน้องเสือเคยพูดอยู่ อ๋อไม่ใช่มีตังค่ะ เจ้าด้าค่ะนี่ แพนด้า สีเดียวกันกับมีตังค่ะแต่ว่าเจ้าแพนด้านี้จะเป็นพี่ค่ะจะตัวใหญ่กว่า มีตัง ตัวเล็กค่ะ นี่เจ้าด้าค่ะด้า <laughs> แมนค่ะพี่เดือน <laughs> แต่ถ้ามีน้องให้ก็ คุ้มนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงแม่ตาย เฮ้ย ได้ยินเสียงแม่ เออ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ได้ยินแต่เสียงเออแม่อยู่ใช่ล่ะ งงงแม่หาย แม่หายแล้วจ้า อยู่บ้านเรามองเห็นเจ๊ไพบูลย์เลยนะคะ นู่นเจ๊ไพบูลย์บังป่าหญ้าอยู่นู่นเจ๊ไพบูลย์ ตัดหญ้าออกก็จะมองเห็นกันละค่ะนี่ <laughs> ก็ต้องรอก่อนนะคะรอ โอ้ขอบคุณค่ะ คุณชนิดาภาบอกพ่อดอยไปให้ไวๆอย่าเล่นตัวสาย <laughs> แม่ตายแล้วค่ะเล่นตูไปหาเขาแล้ว เวลาผู้บ่าวสิคุยแล้ว เดินหนีเขาเลย เจ๊ไพบูลย์เนาะ เออขอตู้หน่อยขอตู้หน่อย พวกเสียงแม่ตายเออ ได้ยินบ่ ฮั่น ได้ยินเสียงแม่ตายบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงแม่แล้วค่ะ จ้า ขอให้แม่ตายโชคดี สาธุ ขอให้สมดัง พรที่ปรารถนามาให้นะคะ แม่แปงเพิ่นก็รอคิวอยู่ค่ะ <laughs> คิดฮอดน้องคิดฮอดน้องก็อดกันลูกเดี๋ยวพ่อมาพ่อพาแม่ต่ายไปหาพ่อดอยอยู่ <laughs> กว่าจะได้ไปหาพ่อดอยนะคะ ก็นานมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพ่อดอยช่วงนั้นตกมันอยู่ ก็แพงอยู่นะคะ ค่าตัวพ่อดอย ครั้งแรกที่เราเอาไปหากันแบบนี้ก็อยู่ 10,000 คะแนนค่ะ แต่ถ้ามีลูกออกมาแล้ว เป็นลูก ตกเป็นลูกออกมาก็ ราคาก็เลข 6 ตัวค่ะ ถ้าตกเป็นลูกออกมา ได้ลูกออกมา ได้เลี้ยงได้อะไรอะค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนั้นค่ะ เลข 6 หลัก ค่าตัว สำหรับค่าตัวช้าง ช้างเพศผู้นะคะ ช้างพลาย คือเพิ่นว่าล่ะค่ะ เลี้ยงช้างงา ตายได้มีค่า เพิ่นว่า เลี้ยงช้างแม่ เฮ้ย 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 ช้างแม่นี่ก็มีงาคือกันเด้อค่ะนี่ ขนายเพิ่นน้อยๆ เพิ่นนี่ พ่อเป็นสีดอ แม่ก็ไม่มีขนาย แต่ว่าลูกออกมาทำไมถึงมีขนาย สิมึนบ่นี่ เฮ้ย ต่างแม่ต่างพ่อนี่ แต่ว่าหน้านี่เหมือนแม่มากเลยค่ะ น้องปีใหม่ของเรา เออ ดาสิไปไสดา มาอยู่เป็นหมู่แน่ดา <laughs> ได้ยินเสียงแม่แล้วอยู่ไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ย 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 ถ้าไปได้นี่คงจะไปหาแม่แล้วนะคะนี่ จ้า น้องบุญชูเพิ่นกะเป็นช้างผู้ เพศผู้ค่ะ ก็งาก็จะใหญ่มาก แต่ปีใหม่ของเรานี้ งาเล็กๆ เท่า 2 นิ้วนี่แหละค่ะนี่ เท่า 2 นิ้วนี่ เขาก็เรียกว่าขนายช้างเพศเมีย บางตัวก็จะมีขนายข้างเดียว อีกบางตัวก็จะมีสองข้างเหมือนน้องปีใหม่ค่ะ ถ้าตัวไหนมีข้างเดียวเขาจะเรียกขนายบอดอีกข้างหนึ่ง เนี่ย เสียงแม่ต่ายฮ้องเอ๊ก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 อยู่พุ้น ได้ยินบ่ ยินแม่ต่ายฮ้องบ่ โอ้ 17 องศา ก็วันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ เมื่อคืนก็อากาศร้อนอยู่ค่ะ <laughs> เฮ้ยหนีเด้อไก่หนีเด้อหนีเด้อ เออ หงุดหงิดอยู่เด้ออยากไปหาน้องแล้วนี่ เคยได้ไปหาน้องแต่เช้านะคะแต่วันนี้ยังไม่ได้ไป บ้านพี่ปีกับบ้านพ่อดอยก็ไม่ห่างกันนะคะ ก็นี่บ้านพี่ปี อีกฝั่งถนนก็ บ้านพี่บัว ฝั่งตรงข้ามก็บ้านเลิศรัก แล้วก็บ้านพ่อดอยค่ะบ้านพ่อดอยติดกับบ้านน้องเลิศรักค่ะ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ <laughs> พ่อดอยเป็นเนื้อหอมค่ะ สาวๆล่อเขาคิ้วเพียบเลย ทั้งแม่แป้งและก็แม่นิโค รอเข้าคิว แต่ว่าให้แม่ต่ายก่อนค่ะเพราะว่าแม่ต่ายเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งพอดีพ่อดอยตกมัน ก็เลยเข้าไม่ได้ ก็เลยต้องรอให้พ่อดอยหายก่อน เนี่ย เออก็มาดิก็มาดิ เออเออ จะสู้กับไก่แล้วนี่ <laughs> จ้องอยู่เด้อจ้องอยู่เด้อเอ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 อ แฮงแต่บ่มีเพื่อนเล่นอยู่นี่ระวังเด้อระวังเด้อขนหล่นเด้อ เออ อยากไปหาน้องดาวแล้วเด้อนี่ <laughs> โอ้วันนี้ ยอดคนดูคงจะไม่ถึง300นะคะวันนี้14 นาทีแล้วยังไม่ถึง100เลย เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> แม่นค่ะ เพิ่นสิจับไก่ไว้ให้พ่อเพิ่นแล้วนี่ นี่ วันนี้จะได้ไปเที่ยวกับผู้บ่าวบัวด้วย โอ้โอ้โอ้สิปีนไปไส เอาเอา ถ้างั้นเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูแม่ต่ายค่ะ เมื่อวานกทมฝนตกอ้าว โอ้ค่ะโอ้ไลฟ์พร้อมกันหลายช่อง แสดงว่าน้องดาวก็กำลังไลฟ์อยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ทันสดก็มาดูแห้งก็ได้นะคะ โอ้ระยองก็ตก ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแม่แม่ FC ทุกท่าน พวกเราชาวช้างเป็นห่วงนะคะ โอ้ดาวปิดแล้ว เฮ้ยเป็นหยัง โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะโห มาจากญี่ปุ่นด้วย ตอนนี้บ้านเราก็จะประมาณ6 โมงเช้า7 โมงเช้านะคะนี่ ปุ่นเสียงรถ <coughs> เสียงรถพ่อดาวสตาร์ทแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ดูย้อนหลังขอบคุณมากๆนะคะ บ้านน้องดาวเพิ่นแต่งตัวยังเนาะค่ะ เพิ่นอาบน้ำยัง อันพ่อสีมยังบ่ทันมาแต่พาแม่ตายมาแต่หาพ่อดอยเลย เออ โอ้ สวัสดีค่ะ จากขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะ FC เฮาอยู่บ่ไกลตัวกันนี่ไกลๆกันก็มี พัทยาเมื่อคืนฝนตกจากอากาศเย็นโอ้ปารีสตี 1ค่ะ โอ้ตี 1 <coughs> ทานเรือนยังบ่เฮ็ดหยัง <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่บอกสวัสดีค่ะพี่ดิว ฝั่งทางนี้ยังไม่ได้กวาดเลยนะคะนี่ บ้านน้องปีใหม่ ยังไม่ได้เก็บเลย มีน้องปีใหม่ น้องดาว น้องอุ้มบุญ น้องเลิศรัก แล้วก็พี่บัวบานนะคะ ที่รู้ๆนะคะ มีอยู่5 เชือกนะคะ ที่จะไปบ้านเกิดพ่อเลินแม่วอนนะคะ จุปูจุปูอ้าวนิ่งอังกฤษค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> ประจำของเขาล่ะค่ะคู่นั้นพ่อเลินกับแม่วอนนั่นก็เหมือนกับพ่อเจมนี่แหละค่ะตาเลินถ้าวันไหนเมียไม่ได้บ่นให้นี่นอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อย แกบอก ต้องได้ต่อยกันมือละน้อยก็เอาค่ะอ้าวปล่อยออกแล้วของเก่า อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยนะคะ ส่วนที่อยู่ต่างประเทศก็ช่วงนี้ก็คงจะพูดคำว่าราตรีสวัสดิ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าคงจะนอนกันอยู่ หรือว่าตื่นกันแล้ว ตื่นมารอน้องๆลูกๆนี่ <laughs> บ่ได้เว้าพื้นดอกค่ะ <laughs> เว้าสู่กันฟัง <laughs> ตาเลินเพิ่นก็จั่งซั้นล่ะค่ะ จับอันหนึ่งไปวางอันหนึ่ง เพิ่นก็แล่นไปเฮ็ดอีกอันหนึ่ง พอแต่แล้วโตไปจั่งซั้นล่ะ ตาเลินนั่น วันจันทร์งานเยอะ อ่านไม่ได้ ดูเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ อ๋อ ค่ะ พี่ดิว <laughs> เฮาอยู่นำกันจนฮู้ใจกันล่ะค่ะ พี่เดือน ไปมาหาสู่กันบ่อยจนรู้หมดแล้ว รู้ไส้รู้พุงตาเลินหมดแล้ว ถามพี่ลีดูนะคะ พี่ลีรู้ดีที่สุดเลย โอ้ อรุณราตรีสวัสดิ์จ้ะ <laughs> ปอนนุ นุยาลัง ตาเลิน 500 <laughs> ตาเลิน 500 แม่สมฉายา 300 คงสิบ่ฮอด 300 ดอกนี่พี่น้อง เดี๋ยว อะไร หนูจะเอาอะไร เสียงทองคำทองแท่ง เขวี้ยงหัวสับปะรดใส่หมาแล้ว โอ้ ค่ะ ก็สาธุบุญด้วยค่ะ คุณยายโทรมา แม่ไปแป๊บเดียว โอ้ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะพี่จิ๋ว พ่อเสมเพิ่นมาเอาหยังบ่นี่ ได้ยินเสียงพ่อมานะคะ พี่ พี่ อยู่พี้ โอ้ อยู่พี้ ฮะ เดี๋ยวสัมภาษณ์พ่อเสมก่อน เป็นไงลูกสาว แม่นค่ะ ปากแดงจะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อน
สวัสดีครับ
ว่าไง เอาแม่ต่ายไปเป็นยังไง ฮูดเอา
ครับ ได้แล้วครับ
จ้า คิดถึงคือกันค่ะ ทับได้ละติ โอ้ ครั้งที่สองแล้วนะคะ แม่ต่ายของเราวันนี้ แม่นค่ะ ก็ขอบคุณพี่ดิว ขอบคุณ FC ทุกทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เราไม่ได้เอ่ยนามเอ่ยชื่อนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กับที่ผ่านๆมาคือเราภูมิใจมากค่ะ ที่แม่แม่ FC รักและเอ็นดู <coughs> ชาวช้างนะคะ เราก็รู้สึกปลาบปลื้มมากค่ะ <laughs> ไปประมาณ 2-3 โมง 3 โมงเช้านะคะพี่พลอย เพราะว่าช่วงนี้ก็จะทำภารกิจที่บ้านให้เสร็จก่อน แล้วเราก็จะไปกันค่ะ กลับมาก็คงจะประมาณเกือบเที่ยงๆอะค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคำอวยพรทุกคำอวยพรเลยค่ะ สำหรับอวยพรให้แม่ต่ายเฮามีน้องให้พี่ปีเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แม่นค่ะ ปากบ่แดงบ่มีแรงเฮ็ดงานเลย เว้าก็บ่ออก ปากบ่แดง พูดก็ไม่ออก อายะ อายะ หนูสิเก็บเองติ เอาเก็บว่ะ เก็บอึหนูเองเลย แน่ บอกให้เก็บเองเลยยัง อายะ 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 หยุด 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 แน่ นั่น พ่อเสมมาตีเด้อ พ่อเสมมาตีเด้อ <laughs> อะจ๊ะ อะจ๊ะ จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณชวนพิษนะคะ ไอ้ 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 แน่ แน่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไอ้ หยุด หยุด เก็บมาให้แม่แล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย พ่อเสมสิมาให้ ไอ้ ไอ้ เดี๋ยวถืกพ่อเสมด่าได้นี่ เนี่ยอยู่ไกลยังไม่วายจะเอานะ เดี๋ยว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 โดนแส โดนไม้เรียวเลย จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ อรุณสวัสดิ์แม่แม่ตอนเช้ากันจุ๊บจุ๊บ อ๋อค่ะ ได้ค่ะป้าต้อย มึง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 บ่มีแนวเล่นได้บัดนี้ เอาไปหนีบขาไว้อยู่ เออ เอาเอา อ้าว หายแล้วเอาหูหนีบไปแล้วเอาเออ เออทำไมมันไม่ร่วงเออ หายไปไหนหรอ <laughs> มีการเอาหูหนีบไปอีกนาน ฉลาดนะ แม่เจ็ดท่านสงกรานต์กันโอ้ค่ะ แม่นค่ะถ้าช่วงปีใหม่นี่ก็คือว่าล่ะค่ะอาจจะวุ่นๆไปหน่อยเดี๋ยวจะเราก็จะไปบ้านแม่วอนด้วยค่ะวันที่1ไปทำบุญ ครบรอบ1 ปีบ้านใหม่น้องดาว นาน มันมีของเล่น เดี๋ยวแม่สิพา พ่อเสมมาก่อนเดี๋ยวเก็บขยะตัดหญ้าเสร็จ เราก็จะได้พา น้องๆอาบน้ำลูกสาวอาบน้ำ เตรียมตัวไปขึ้นรถ โอ้ทางพี่พ่ท่านได้กินเลยพี่พ่อย เอ้า นั่น เออเสียงรถพอเริ่มสตาร์ทแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วค่ะเมื่อคืนส่งน้องเป้กลับบ้านนะคะน้องเป้กลับไปเรียนหนังสือแล้วค่ะ อืมอืม ขาดนานเรียบร้อย ไผบอกให้ดึงถุงแม่เล่นถุงมือแม่เล่น <laughs> ค่ะ งั้นคุณแม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ เวลาเด็กๆไปบ้านหัวนาคำกันนะคะ ไปมอบแก้วให้กับโรงเรียนกันนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ 1 แชร์ 1 ไลค์คือ 1 กำลังใจของพวกเรานะคะ น่ะ โอ้ น้ำบ่ทันได้อาบปะแป้งแล้วลูกสาว ก็ถ้าคุณแม่พูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ